โอเค
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการของบริษัท You Can Do นะในวันนี้ทีมงานของฮีโร่อำเภอบัวใหญ่นะครับโดยผมนายจาตุรวัฒน์มณีรัตน์และก็คุณพ่อพิเศษอรัญภูวนาถแล้วก็ช่างบันทึกเทปนะฮะคุณจตุรวิทย์มณีรัตน์นะครับได้เดินทางมาที่นะฮะวันนี้โรงเรียนวัดบ้านทองหลางน้อยนะฮะซึ่งท่านอาจารย์ ขอ
ครับเสน่ห์ศิริเวชครับเป็น
รายงาน ครับผมท่านอาจารย์ศิริเวชนะฮะ
ครูเกี่ยวกับ
เสน่ห์
เกษตรวิชาเกษตร นะฮะเกษตรอินทรีย์
อ่า
ครับผม
นะฮะ
ได้วันนี้นะครับให้เรานะฮะมาเป็นแปลงสาธิตเกี่ยวกับ เกษตรอินทรีย์ แล้วก็เกี่ยวกับ ถั่วแล้วก็พืชผักสวนครัวที่โรงเรียนนะฮะที่นี่เป็นบ้าน ทองหลางน้อยนะฮะตำบลดอนตะนินนะฮะอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะฮะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเป็นการ ทดลองนะฮะฉีดฮีโร่นาโนแล้วก็ฮีโร่ไคโตซานของเรานะซึ่งจะ มาเปรียบเทียบดูนะฮะว่าการให้อาหารพืชนะฮะทางใบนะฮะ จะทำให้นะเกี่ยวกับพืชผักสองครัวนะฮะ
ก่อนฉีดและหลังฉีดเป็นยังไง
การฉีดรอบแรกนะฮะอีกเจ็ดวันทีมงานฮีโร่นะฮะก็จะมาติดตามดูว่า ถั่วหรือว่าพืชผักสวนครัวของโรงเรียนบ้านทองหลางนะฮะจะเป็นเช่นไรนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มได้ทำการผสมฮีโร่นาโนแล้วก็ฮีโร่ไคโตซานแล้วนะฮะก็จะเริ่มทำการฉีดเลยนะอีกเจ็ดวันก็จะมาติดตามดูนะฮะครั้งหนึ่ง ครับ
เดี๋ยวจะพาออกทีวีนะจ๊ะนี่
ฉีดเองอาฉีดพ่นทั่วๆปกติแล้ว
พ่อพิเศษครับ
ฉีดฝอยๆ
มายกขึ้นหลังให้หน่อย
เพาะใบเฉย
พ่อพิเศษครับโอ้ย
แขนเข้ากัน
เออ เอามาเถอะยกขึ้นก่อน ยกเลยใส่สองหนึ่ง สตาร์ท
โอ้ผสมมันฉีดหน้าได้แปลงเนี่ย
สตาร์ทครับ
ถังหนึ่งเฉลี่ยประมาณไร่หนึ่งครับแล้วแต่เราเดิน
ตอนนี้ก็จะเริ่มทำการฉีดนะฮะปรับเป็นละอองปล่อยให้เล็กที่สุด
หนึ่งซองก็ไม่ไม่ไม่ต่ำไม่เฉลี่ยก็สามสิบไม่ขาดอ่ะสามสิบไร่นะ
ปลอดภัยไร้สารพิษฮะไม่มีสารเคมีแน่นอนนะกล้ารับประกันฮะเพราะไปทดลองมาหลายพื้นที่แล้ว
นี่ถ้าเป็นน้ำฝนนี่กินได้เลยอ่ะ ถ้าเป็นน้ำฝนนะผมกินให้ดูเลย <laughs> นั่นคือความปลอดภัย แล้วเราฉีดครึ่งนึงอ่ะฉีดสามเนี่ย หรือว่าฉีดหมดเลย ก็อ่า ฉีดสักสามไหม
เข้ากี่ร่อง
เนี่ย
สาม
สามครึ่งนึงเนี่ย ไปยืนฝั่งนู้นเหรอมันจะไม่มันจะไม่กระเด็นใส่นี่
แล้วเรา
ใช่แทนที่จะยืนฉีดฝั่งนี้มาทางนี้
พ่นหน้าพ่นอะไรจะสวยหมดเลยนะ
กลัวละ
ก็ฉีดนี่ไง
หนูกลัวหนูได้เป็นดาราหนูทำไมแบบนี้
ไปหกอันฝั่งเนี่ยนะ
ฝั่งทางด้านนี้ผมจะไม่ฉีดนะท่านอาจารย์ครับก็คือจะ ให้เห็นถึงความแตกต่างผมจะฉีด ฝั่งทางด้านนี้ นะทั้งหมดเลยก็คือหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสองสามเปรียบเทียบดูว่าฝั่งที่ฉีดฝั่งที่ไม่ได้ฉีดมีความแตกต่างเช่นไร
อ่าอาจารย์ให้หนึ่งสองสามฝั่งนี้เลยไหมมันเล็ก
อ่าอ่าได้ได้
อันนี้ก็ได้ครับถ้าถ้าเป็นถั่ว
อ่าเป็นตัวหนึ่งสองสาม ก็มันเวลา
ปิวมาหากันพอดีเลย
ได้อานิสงส์ไปด้วย
ไม่ ปิวมาหากันเพราะว่าที่จริงยืนฉีดมันต้องยืนฉีดฝั่งนี้ไปทางนู้น
เอาอีกอ่ะน้อย
แปลงทางด้านไหน
น้อย แล้วก็ใส่หมดเลยด้วย
หรือจะฉีดหมดเลย
เออ
ฉีดหมดเลยลูกฉีดหมดเลย
แล้วไปเลย
อ่าเวลานั้นมันมีข้อแตกต่างอยู่แล้ว
ยังไงกัน ยังไงใจก็เปิดใจรับอยู่แล้ว
เออไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
โอเคโอเค สตาร์ทใหม่นะฮะ
คือคือถ้าถ้าถ้าทำอาชีพก็เหมือนอยู่ที่สุพรรณแหละถ้าคนทำอาชีพเขาบอกว่า
ฉีดหมดเลยจ้ะ
ไม่ต้องถึงต่อต่างหรอกฉีดที่เดียวมองเรื่องนี้ก็รู้ประสบการณ์เขาบอก
คือเจ้าของไร่เจ้าของเจ้าของที่เจ้าของสวนผักเนี่ยเขารู้เอง
ครับประสบการณ์
ถูกไหมล่ะ แล้วมัน direct sale มันดีแหละมันบอกต่ออยู่แล้ว
คือ จากเดิมเนี่ยได้ขนาดนี้ แต่ฉีดนี่ปั๊บเนี่ยได้มากกว่านี้ มีอะไรอีก
นี่ไงสามแปลงผักบุ้ง
อันนี้ฉีดหมดเลยเดี๋ยวไปเอาแปลงถั่วแปลงหนึ่งหลังลงอาหาร
เหลือเยอะ